ค่ะ ต่อไปเป็นใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ปริศนาของเล่นนะคะ อ่ะ มาดูคำชี้แจงค่ะ เขาบอกว่า พิจารณาภาพต่อไปนี้ แล้วหาคำตอบว่ายานพาหนะ แต่ละชนิดมีค่าเท่าใดนะคะ โดยแต่ละชนิดมีค่าไม่เท่ากัน และเป็นจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่าศูนย์นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องมองหาภาพที่มันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูผลลัพธ์นะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะะจากภาพนะคะนักเรียนดูช่องนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่มันเหมือนกันนะคะ ช่องนี้จะสื่อความหมายว่าสมมติมีเรืออยู่สามลำนะคะ รวมกันแล้วได้เก้า นักเรียนคิดว่าเรือควรจะเป็นเลขใดคะ เลขอะไรเอ่ยรวมกันสามครั้งแล้วได้เก้าค่ะ อ่า ข้อนี้ก็คือเลขสามนั่นเองค่ะ อ่า เรือมีค่าเป็นสามแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเรืออยู่ช่องไหนนะคะ เราก็เอาเลขสามไปแทนค่าตรงนั้นค่ะ อ่ะ ช่องนี้ก็เป็นเลขสามนะคะ อ่ะ ต่อไป ค่าที่เราจะหาอันดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ เพราะว่าเราทราบค่าข้างบนแล้วนะคะ ว่าคือสาม สาม แล้วก็รวมกับรถจักรยานยนต์ควรจะเป็นเลขเท่าไหร่ ถึงจะได้ค่าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ อ่ะ สามบวกสามได้หกใช่ไหมคะ หกบวกอะไรได้สิบเอ็ดคะ อ่ะ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรถจักรยานยนต์ก็คือแทนด้วยเลขห้านะคะ ต่อไปเราจะหาช่องไหนดีคะ อ่า ช่องที่เราควรจะหาก็จะเป็นช่องแถวนี้นะคะ ซึ่งรถจักรยานยนต์เราได้ห้าแล้วใช่ไหมคะ เครื่องบินจะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ ตัวเลขของเครื่องบินต้องเป็นตัวเลขที่เหมือนกันค่ะ แล้วรวมกันได้สิบสามนะคะ อ่ะ ห้าบวกอะไรสองตัวนะคะ เลขสองตัวแล้วได้สิบสามคะ ห้าบวกอะไรได้สิบสามคะ อ่ะ ห้าบวกแปดได้สิบสามใช่ไหมคะ เครื่องบินมีอยู่สองเครื่อง เพราะฉะนั้นแปดหารสองนะคะ อ่ะ เครื่องบินก็ควรจะมีค่าเป็นสี่ สี่นั่นเองค่ะ อ่ะ พอเครื่องบินเป็นเลขสี่แล้วนะคะ นักเรียนก็เอาเลขสี่มาแทนค่าตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ ตัวเลขของค่ารถยนต์นะคะ อ่ะสามบวกสี่ได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเลขอะไรได้เก้าคะ อ่ะเจ็ดบวก สองนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนได้ตัวเลขครบแล้วนะคะ นักเรียนก็ ทวนคำตอบนะคะ นักเรียนดูซิ เลขในแนวตั้งและเลขในแนวนอนเมื่อรวมกันแล้ว ได้ตัวเลขตามที่โจทย์ให้ไว้หรือเปล่าอ่ะดูข้อบรรทัดแรกเลยค่ะ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะคะ อ่ะอันนี้สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้านะคะ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะคะอ่ะถูกต้อง อ่ะแนวตั้งค่ะ สามบวกสามได้หกนะคะ บวกห้าได้สิบเอ็ดนะคะ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็ได้สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ สองบวก สามได้ห้านะคะ ห้าบวกสี่ก็ได้เก้านะคะอ่ะ ถูกต้องค่ะอ่าเอาเป็นว่า อ่าเราแทนค่าถูกต้องนะคะอ่ะมาดูค่ะ หลังจากที่เราหา อ่า หาว่าภาชนะภาชนะ ชนิดใดมีค่าเป็นเลขอะไรแล้วนะคะ เราก็นำตัวเลขมา ตอบลงในช่องนะคะ เพราะฉะนั้นรถยนต์มีค่าเป็นสองนะคะ เครื่องบินมีค่าเป็นสี่ เรือมีค่าเป็นสาม และรถจักรยานยนต์มีค่าเป็นห้านั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาดูข้อสองนะคะ นักเรียนก็ได้ไอเดียจากข้อหนึ่งแล้วนะคะ อ่า นักเรียนดูในแถวแรกได้เลยค่ะ มี เรือเครื่องบินเครื่องบินนะคะ ควรจะเป็นเลขอะไรแล้วรวมกันได้สิบสองใช่ไหมคะ อ่า เครื่องบินต้องเป็นเลขเดียวกันนะคะ นักเรียนคิดว่าเรือเครื่องบินเครื่องบินรวมกันได้สิบสองควรจะเป็นเลขอะไรคะ อ่า สมมติคุณครูให้ อ่า เครื่องบินมีค่าเท่ากับห้านะคะ ห้า ห้า ตรงนี้ครูก็ใส่เลขห้าเลยนะคะ อ่ะ ห้าบวกห้าได้สิบนะคะ และสิบบวกอะไรได้สิบสองคะ อ่ะ สิบบวกสอง อ่ะ เมื่อเครื่องบิน ของครูเป็นเลขสองแล้วนะคะ ครูก็แทนเลขสองที่ อ่ะ ไม่ใช่เครื่องบินค่ะ เมื่อ เรือของครูเป็นเลขสองแล้วนะคะ คุณครูก็แทนเลขสองที่ ในภาพเรือทุกอันเลยนะคะ อ่ะ มาดูแถวนี้สิ สองบวกสองได้สี่ใช่ไหมคะ สี่บวก ห้าได้เก้า อ่ะ แถวนี้ถูกนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็มาดูแนวตั้งนะคะ สองบวกสองได้สี่นะคะ แล้วสี่บวกอะไรได้แปดคะ อ่ะสี่บวกสี่เพราะฉะนั้นรถยนต์เป็นหมายเลขสี่นะคะ อ่ามาดูแถวนี้ค่ะ เมื่อรถยนต์เป็นหมายเลขสี่ตัวนี้นะคะ ตรงนี้ เราก็ใส่เลขสี่ค่ะ อ่าแล้วเราลองตรวจคำตอบสิ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่ได้สิบอ่ะแถวนี้ถูกนะคะ อ่ามาดูแนวตั้งค่ะ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่นะคะ อ่านี้ถูกนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าอ่ะอันนี้ถูกค่ะ สองบวกสองได้สี่นะคะ สี่บวกสี่ได้แปดอ่ะถูกค่ะ แล้วเราก็นำตัวเลขมาเติมลงในช่องว่างนะคะ รถยนต์มีค่าเท่ากับสี่นะคะ เครื่องบินมีค่าเท่ากับห้าและเรือมีค่าเท่ากับสองนั่นเองค่ะ